อืม ป้าน หวัดดีครับพี่น้อง วันนี้เรามา ตำห้อยกันแล้วตำห้อยกันแล้ว นี่ ห้อยกาบห้อยกาบพี่น้องห้อยกาบ ห้อยกาบ ครับเดี๋ยวจี้อะไรเห็นก้อนนะครับห้อยกาบ นี่ครับ นี่นะโน่นี่น้อยนี่น้อยตรงนี้ รูห้อยมันปิดนะครับนี่ห้อยอย่างเด็กครับ อ่า ก่อกล้วยทัดเลยก็เราตั้งตาอันก่อน อืม แล้วก็เติมน้ำลง เราต้องลวกก้นนะครับม้อยครับนี่ ใส่น้ำว่ำไปเลย น้ำปรุงแล้วทีนี้ เราใส่ ไข่ครับใบกรูด ใส่ว่ำลงไปเลยครับ นี่ตาม ตามตัวอ้อยครับอ้อยลวกลวกลวกใส่ว่ำลงไปเลย อืม ลวกก้อนพี่น้อง ทีนี้รอให้อ้อยทุก ทีนี้ลวก ลวกพอว่าปลาทุกเลยนะครับเดี๋ยวเราตักใส่นกนกน้ำไปเลยนะครับนกน้ำเย็นไปเลย ตักนะครับตักออกครับ ดูที่ว่าอาครับ โอเคตักกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยแกะเนื้อ ทีนี้พี่น้องเอ้ย เรามาแกะอ้อยกันแกะอ้อย อืม แกะอ้อยนะครับ แกะยาวไป ดูกันนะ อ่าเราลวดทัดแล้วพี่น้องเอ้ยเตียน เรารับอันว่ารับว่ารับว่า ฮะ ที่กลานเดียวห้าเครื่องเลยเจอป้งจำเน็ตมาเลยนะครับ กับ ตีว่ำลงไปเลยครับ อืม เดี๋ยวก็คลุก อืม อืมสักฮิตก่อนสักฮิตก่อน จี้วัม ใช่วัม โอ้ <laughs> เออจี้ไม่กลาดพี่น้องเอออืมทีนี้เนี่ยมันเนี่ย ใส่วัมลงไปเลย อืม ก็ดีก็เหลืองจำเม็ดเดี๋ยวไม่ได้ต้องต้องนั่งมานั่งกลัว ข้าวกลัวหลีบลีอยู่พี่น้องเออ อืม ใส่เครื่องลงไปแล้วทีนี้ตามโดยตัวควักยาว ใส่วัมลงไปเลย อืม อืมตีวัมลงไปเลย ตามด้วย หัวหอม แล้วก็ปักชีต้นหอมใส่วัมลงไปเลย อืม ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม หอมพี่น้องโอ้หอม แต่ใจหอมไม่หอมดู ทีนี้ เราจิ้มกันพี่น้อง ลาบม้อยลาบม้อย ปักผัวนึ่งเหนียวไม้มอน อ่าอยู่จ้อย จกก็ไปเลย อืม อ่าใส่ว่ำลงไปเลย อืม ร้อยพี่น้องโอ้ อืม อ่า เรียกว่าดังอะเลยนี่พี่น้อง มาได้พี่น้อง ดังอะจริงดินี่ ไป